สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม counterside นั่นเอง วันนี้โค้ดที่สามนะฮะ ติดติดกันเลยนะครับ ช่วงนี้แกขยันแจกมากนะ counterside เนี่ย โอเคครับผมมาที่ขีดสามขีดฟันเฟือง จัดการบัญชี ใส่คูปอง แล้วก็ O P ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่สาม ปั๊บ ของที่ได้ก็จะเป็นเงิน ห้าหมื่น เบสของเขาเลยเงิน ห้าหมื่น นะกับเอ่อเอกสารประเมินอีกสิบอันนะฮะ ก็ฟาร์มของประจำวันก็ได้แล้วนะครับ แต่ก็เอาเถอะ ของดีนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ของดี ของฟรีมีก็เอาแหละ จริงๆ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ